ราชสีมาครับ
ก็ จำง่ายๆนะครับลงไปที่นครศรีธรรมราชก่อนนะครับแล้วก็จะไปที่
เชียงใหม่
เชียงใหม่ครับไปเหนือแล้วก็จะจบที่
นครราชสีมาครับ
นครราชสีมาครับจบที่ภาคอีสานนะครับไปใต้แล้วไปเหนือและจบที่ภาคอีสานคือโคราช นี่คือ5สนามของ มวยรอบมาราธอนโตโยต้า ซึ่งเป็นความร่วมมือของโตโยต้า CP และ ผู้ว่าราชการทุกจังหวัดนะครับ เนี่ยครับ ซ้ายเริ่มมาแล้วนะครับ คืนฟอร์มครับวันนี้ของพงศักดิ์เล็ก จับตาดูนะครับหมัดซ้ายครับ ต่อยเต็มสันหมัดแล้วโดนจุดสำคัญ เนี่ยครับเดินเข้ามาแล้วนะครับทูบิส
ผลงานของอดีตแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยพงศักดิ์เล็กไก่ย่าง5ดาวยิมซึ่ง เมื่อ2 เดือนก่อนเนี่ยเสียแชมป์โลกณสถานที่แห่งนี้แหละครับ
กรรมการให้ระวังนะครับก้มต่ำมาสักครู่
ให้พี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีได้ชมกันสดๆเลย
เข้าสู่ช่วงปลายยกแล้วนะครับ
ภายในปีนี้นะครับ
ยกที่ 2
อาจจะมีโอกาสในการทวงบัลลังก์โลกของเขาคืนนะครับก็เป็นไปได้ว่าอาจจะลงที่จังหวัดชลบุรีแห่งนี้หรือเปล่าครับติดตามชมครับ
ก้มต่ำนิดหน่อยนะครับทูบิสเวลาจังหวะเข้าก็อันตรายครับจบยกนะครับ ก็นั่นคือเทปนะครับ บันทึกภาพการชกอุ่นเครื่องของ พงศักดิ์เล็กกับทูบิส
เวลานี้รอนิดหนึ่งว่าถ้าสภาพร่างกายของพงศักดิ์เล็กเนี่ยประมาณสัก 8-90% เนี่ยยังไงก็กลับมาชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่ง
ก็ติดตามชมนะครับ ไปชมกันอีกยกหนึ่งครับ ยกที่3ยกนี้แหละครับ เน้นมากขึ้นนะครับเห็นชัดเจนกันนี้ครับหมัดซ้าย ปังเดียวครับ หน้ากระแทกกับพื้นเลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็จบตรงนี้เลยครับเด็ดขาดมากนะครับ ซ้ายของพงศักดิ์เล็กอดีตแชมป์โลกของ WBC ในวัยที่34ครับ ดูอีกทีครับ ช้าๆและชัดๆปังเนี่ยครับ
ลอยลอย
เข้าคางนะครับ หน้ากระแทกพื้นเวทีทันทีนะครับดูนะครับ หลับตั้งแต่โดนครับเรียกว่าหลับกลางอากาศทีเดียว ดูชัดๆนะครับปังเนี่ยครับจังหวะเข้านะครับ แล้วทรุดลงไปเลยครับ ติดตามผลงานของเจ้ากรนะครับ ในการกลับมายิ่งใหญ่ในครั้งที่3เวลา